จาการ์ตาในช่วง สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในเวทีนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีสำคัญระดับอาเซียน มีนานาประเทศนะคะที่เข้าร่วมนำผลงานคุณภาพนะคะด้านศิลปกรรมนวัตกรรมเข้าสู่การนำเสนอในเวทีแห่งนี้ร่วม ห้าร้อย ผลงานนะคะมากกว่า ยี่สิบ ประเทศ ซึ่งประเทศไทยก็ได้มีทีมท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยนำผลงานเข้าร่วมประกวดและนำเสนอนะคะร่วม สี่สิบ ผลงานนะคะถือว่าทางประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ตั้งใจในการที่จะนำผลงานคุณภาพเข้าสู่เวทีโลก ซึ่งในโอกาสนี้ทางวชในฐานะหน่วยงานประสานกลางในการนำผลงานสิ่งประดิษฐ์และก็นวัตกรรมสู่เวทีนานาชาติหลากหลายเวทีนะคะทั้งในระดับอาเซียน ระดับเอเชีย แล้วก็ในระดับภูมิภาคยุโรปและอเมริกา ครั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักประดิษฐ์นักประดิษฐ์ทุกท่านนะคะที่ได้รับเหรียญรางวัลในระดับเหรียญทองเหรียญเงินและก็เหรียญบรอนซ์และในวันนี้ในส่วนของรางวัลระดับ Special Prize หรือรางวัล Special Award หรือรางวัล The Best Invention ต่างๆ ที่ได้จากงานที่ได้มีการจัดขึ้นโดยเจ้าภาพคือ Innova แล้วก็มีการมอบรางวัลนะคะจากองค์กรระดับ โลกนะคะอย่างเช่นของคีป้าซึ่งในวันนี้ก็ทางวช ได้เรียนเชิญท่านรศดรอนันต์ กันทชวนะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะพร้อมทางทีม แล้วก็ทางรองศาสตราจารย์ดรดุสิตนิรุวัฒน์นะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และพร้อมทางทีม ซึ่งทั้งสองผลงานก็เป็นผลงานทางด้านอุปกรณ์การแพทย์กับด้านเกษตร ที่ได้รับรางวัลนะคะในระดับเหรียญทอง แล้วก็ยังเป็นรางวัลที่ได้รับเป็นลักษณะของ The Best นะคะของแต่ละส่วนของงานเข้ามาร่วมพูดคุยนำเสนอ แล้วก็จะได้เห็นชี้แนะเห็นถึงการเตรียมความพร้อมผลงานอย่างไร ถึงได้ประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ท่านนักประดิษฐ์แล้วก็ทีมงานอื่นๆนะคะ ที่ได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่เวทีนานาชาติในครั้งนี้ ก็ขอให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนนะคะได้ช่วยเผยแพร่และให้กำลังใจในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในการเข้าสู่เวทีนานาชาติในโอกาสต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตถ่าย ก็อยู่แล้วก็กลับเลยเหรอ
หน้า backdrop ก่อนนะคะ
โลก